สวัสดีวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสี่ นาที เรามาดูกันครับว่าวันนี้สถานการณ์ทองคำและคู่สกุลเงินจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับข่าว Non-Farm วันนี้ด้วยนะ โอเค ไปดูคู่สกุลเงินและทองคำกันครับ ทองคำในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เช้านี้นะครับเปิดตลาดขึ้นมา มีการยกตัวขึ้นไป มีการยกตัวขึ้นไปบ้างเล็กน้อย ขึ้นไปอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ จากเมื่อวานนะ สถานการณ์ทองคำในช่วงตลาดบ่าย ซึ่งไม่มีข่าวเข้ามาแทรกแซงแต่อย่างใดแต่มีการยกตัวของทองคำขึ้นไปนะครับ เคลียร์ เคลียร์ high ของตรงจุดนี้ไปแล้วนะ นี่เขาเรียกว่าขึ้นมาทำ high นะครับ แต่ในช่วงที่มีการประกาศเมื่อวานมีการประกาศ non-farm เอ่อเขาเรียกว่า non-farm น้อย <laughs> non-farm เล็กๆนะครับ ก็คือมีการยึดในช่วงตลาดบ่าย ซึ่งไม่มีข่าวเข้ามาแทรกแซงแต่อย่างใดแต่มีการยกตัวของทองคำขึ้นไปนะครับ เคลียร์ขึ้นไปของทองคำในแท่งช่วงนี้นะครับ ยกตัวขึ้นไปนะครับ และหลังจากนั้นก็มีข่าวแทรกแซงจากทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรื่องการเข้าไปเจรจากับทางทางจีน ก็ส่งผลทำให้ทองคำมีการกดตัวลงนะครับ ยู เอส ดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นมากดตัวลงมานะครับ ต่ำกว่าราคาเปิดของเมื่อวานด้วย ต่ำกว่าราคาเปิดจาก high นี้ลงมา test ที่โซนนี้เช่นเดียวกัน หกพันสองร้อย จุด หกพันสองร้อย จุดครับนะฮะเช้านี้มีการยกตัวขึ้นไปบ้างเล็กน้อย เพราะฉะนั้นสถานการณ์ทองคำในช่วงนี้อยู่ในกรอบ sideway มีการยก high ขึ้นไปนะครับ มีการยก high ขึ้นไป มี low นะครับที่เกิดใหม่เห็นไหมครับ low ที่เกิดใหม่ยก low ขึ้นไป เพราะฉะนั้นทองคำฝั่งขา buy ยังมีโอกาสได้เปรียบนะครับ แต่การลดตัวลงมาของเขานะฮะลดตัวลงมาของเขาเนี่ยก็เป็นการย่อนะครับเพื่อปรับฐาน ไปดู time frame สี่ ชั่วโมงกันบ้างนะครับ time frame สี่ ชั่วโมง ในโซนที่ให้แนวรับไว้ในกรอบของเมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ประมาณโซน สามสามสี่ สามสามสี่หนึ่ง สามสามสี่สอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ประมาณ สามสามสองสี่ สามสามสองห้า ในโซนนี้ถือว่าเป็นโซนแนวรับที่สำคัญ ถ้าเขาทะลุลงมาได้ก็มีโอกาสลงมา test ที่ สามสองแปดสอง สามสองหกสอง แต่ก่อนที่เขาจะมาลง test ที่ สามสองแปดสอง สามสองหกสอง เนี่ย ก็จะมีแนวใน time frame สี่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็คือตอนเปิดตลาดในช่วงต้นสัปดาห์เช่นเดียวกัน ก็ทิ้งราคาไว้ที่โซนนี้นะครับ ทิ้งราคาไว้ที่โซนนี้นะฮะ ถ้าย่อมา ถ้าย่อมาต่ำกว่า สามสามสองห้า ก็เคลียร์ออเดอร์ตรงนี้แล้วไปหาจังหวะเข้าในโซนนี้นะครับ ก็ ก็ ลงมา test บ้างเล็กน้อย เนื่องด้วยจากที่เขามีการยกตัวขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงตลาดบ่าย ทำให้การลดตัวลงมาของเขาเนี่ยถึงจะเป็น หกพัน จุดก็ก็จริงนะครับ แต่เขาขึ้นไปอยู่ประมาณ สี่พัน จุดแล้วลดลงมา เพราะฉะนั้นในโซนนี้ก็ยังเป็นกรอบ sideway ซึ่งซึ่งเป็น sideway ขาขึ้นนะเขาเรียกว่า sideway ขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่ แต่การย่อตัวต้อง money management ดีๆ เพราะวันนี้คือวันศุกร์ วันศุกร์ท้ายสัปดาห์แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นต้นเดือน เป็นสัปดาห์แรกของเดือน เราไปดูข่าว Nonfarm วันนี้ครับ ว่า Nonfarm วันนี้มีผลอะไรกับทางทองคำไหม นะครับ ตัวเลขการประกาศ Nonfarm ออกมานะครับ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรลดลง เห็นไหมครับ ลดลงก็ไม่ได้เป็นผลดีสำหรับทองคำนะนะครับ ลดลงอาจจะมีการยกตัวขึ้นไปนะครับ ลดตัวขึ้นไป ตัวเลขที่ลดลงนะ ก็ไม่ได้เป็นผลดีกับทองคำนะครับ ครั้งก่อน หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ตอนนี้เขาประกาศลงมา หนึ่ง หนึ่งสองเจ็ด เค ก็ ไม่เป็นผลดีกับทองคำมีโอกาสยกตัวขึ้นต่อ นี่คือสถานการณ์ของทองคำนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ Money Management เป็นเรื่องที่สำคัญ มีโอกาสขึ้นไปเคลียร์ high high นี้ได้เลยนะฮะ Resistance สาม ยังบอกว่าเขาสามารถที่จะขึ้นไปที่ สามสี่สองเก้า ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แนวโน้มในช่วงเช้ายังเป็นกรอบ sideway นะครับ ถ้าทะลุเบรกลงไปอยู่ในโซนนี้นะครับ ก็ให้รอจังหวะก่อน ผมว่าโซนนี้เป็นโซนที่ยังไม่ค่อย แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาจะยกตัวนะครับ อาจจะมา retest เนี่ย retest มา สอง ครั้งแล้ว ถ้า retest ครั้งที่ สาม อาจจะทะลุลงไป เราไปรอที่ สามสามศูนย์แปด เลยก็ได้ นะครับ เราไปรอที่ สามสามศูนย์แปด เลยก็ได้ มีโอกาสลดตรงไหมไหม ลดลงไหมมีนะครับ ก็มีโอกาสอยู่ เช้านี้ครับ เอ็กซ์ เอ ยู มีการแข็งค่าขึ้นมานะครับ ยู เอส ดอลลาร์ ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังกอดกันอยู่นะครับ ยังเป็น sideway อยู่นะ โอเค ในส่วนของคู่สกุลเงิน คู่สกุลเงินวันนี้ครับ เช้านี้แคนาดามีการแข็งค่าขึ้นมาเห็นได้ชัดนะครับ เอ็น แซด ดี มีการแข็งค่าขึ้นมาเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ อี ยู อาร์ แล้วก็ทาง จี บี พี มีการพักตัวครับ เจ พี วาย มีการอ่อนค่านะครับ มีการประกาศตัวเลขของ เจ พี วาย ในช่วงเช้านี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวเลขออกมาเป็นดัชนีค่าใช้จ่ายภาคครัวเรือนนะครับ ออกตัวเลขออกมาติดลบ ส่งผลให้ เจ พี วาย ตอนนี้นอนนอน นอนก้นเลยนะครับ อยู่ลำดับท้ายสุดของตาราง เพราะนั้น เจ พี วาย ในช่วงเช้านี้มีการยกตัวขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็น ออส เจ ไม่ว่าจะเป็น แคท เจ อี เจ จี เจ มีการยกตัวขึ้นไปนะ มีการยกตัวขึ้นไป ยิ่ง แคท เจ เนี่ย ยิ่ง ยิ่งเห็นภาพได้ชัดเจน เอ็น เจ เนี่ยครับ ก็ยกตัวขึ้นไป ในโซนของออสเตรเลียนะครับ มีการเข้าโหมด sideway ครับ ยังเป็น sideway up เช่นเดียวกัน ส่วนนิวซีแลนด์ครับ เป็น sideway up เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ จี บี พี นะครับ แล้วก็ อี ยู อาร์ อี ยู อาร์ หลังจากที่มีการประกาศเขาเรียกว่ามีการแถลงการของทาง ประธานธนาคารกลางยุโรปนะครับ คุณลากาดมาแถลงช่วงประมาณ สามทุ่มสิบห้า ส่งผลให้ อี ยู อาร์ ทุกตัวมีการยกตัวขึ้นไปแข็งค่านะครับ อี ยู นะครับเนี่ยในช่วงที่มีการแถลงการเมื่อวาน อี เจ นะครับยกตัวขึ้นไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ นะครับทำให้ feedback ของทาง อี ยู อาร์ ส่งผลให้มีโอกาสมีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไปนะครับ เป็นเป็น sideway up เป็น sideway up นะครับ มีโอกาสยกตัวขึ้นไป จี บี พี ก็ติดตามขึ้นไปครับ จี บี พี ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปแข็งค่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในโหมดเช้านี้ยังเป็น sideway อยู่หลาย ๆ หลาย ๆ คู่สกุลเงินนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ในฝั่งของ อี ยู อาร์ ทั้งในฝั่งของแคนาดาก็ยกตัวขึ้นไปโซนโซน high โซนบนของทาง Fibo Day แล้วนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจน อันนี้ก็เป็น คู่สกุลเงินนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็เป็น sideway เป็น sideway เริ่ม down แล้วนะ ยู เอส ดอลลาร์ก็เริ่ม down โอเค ก็นี่เป็นภาพรวมนะครับ UnicornDashboard และ UnicornPanel ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวิเคราะห์และตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ของนักลงทุนนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ